กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เรามากับทุน สองร้อยห้าสิบบาทของเรานะ กับเกม Mahjong Ways สองของเรานะ วันนี้ขออนุญาตปั่นที่ bet สี่บาทดีกว่า เราวันนี้เรามาทุนน้อยนะ เราเข้าใส่ที่ bet สี่บาทก็เลยดีกว่า อือก็แต่แตกทีเดียวไอ้เหี้ย มาหลอกให้อยากแล้วก็จากไปนะ แตกทีเดียวไม่มีเสียวไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ จังหวะนี้ก็ ก็กินเกลือกันไปเรื่อยๆนะ โอ้โห อือหือ จะเล่นเกมนี้ต้องมีความอดทนสูงในระดับหนึ่งนะ มันไม่มีฟีเจอร์ให้ซื้อ โอ้โหสอง เฮ้ย ขออีกลูกนึง ขออีก อือหือที่เอ้ย ลูกหนึ่งก็ไม่ให้กู ห้ากลม อือหือห้ากลมก็ไม่ได้เนี่ย เราต้องรอกว่ามันจะเข้า โอ้โห แล้วกว่ามันจะเข้า แล้วเข้าบางทีเข้าก็ไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะ อืม มันไม่เหมือนบางเกมไง อืม ไอ้เหี้ยหัวร้อนเรากดซื้อแม่ง แต่ก็ดีนะ ถือว่าเกมนี้ผมถือว่าดีนะ บางทีกดถ้าเราหัวร้อนแล้วเรากดซื้อไปอ่ะ เออ แล้วมันไม่แตกอ่ะ อืม มันจะชิบหายกันกว่าเดิมไง ปกติปั่นก็ชิบหายกันอยู่แล้วนะบางเกมนะ อืม มา เก้าสิบเอ็ดบาทนะ มา ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะ ช่วงนี้เขาก็มีได้บ้างมาได้บ้างไม่ได้บ้างนะ มาจองเวนะ ผมเห็นตามตามดูตาม ที่เขาเล่นๆกันมานะ ผมก็ไปตามดูเขาแหละว่าเออไอเกมไหนมันมาบ้างผมก็ไปเล่นตามเขา เกมไหนไม่มาก็ไม่ต้องเล่นหัวมันเอ้ยเหี้ยไหลเอาอีกดิ อือหือแปดสิบเอ็ดบาทสวย เอ้ยสองลูก โอ้โห ไม่ได้วะ ทำไมเองถึงไม่ได้วะ เป็นวายให้สักทีได้ไหล อยากได้แบบไหลๆแบบเมื่อกี้ไหลๆหนักๆไหลๆหนักๆอ่ะ ไหลๆภาษาจีนอย่างนี้ โอ้โหดูเมื่อกี้ ตัวถ้ามันแตกนะได้นะ scatter เมื่อกี้ อือหือ สามลูกหรือมั้งหนึ่ง โอ้โห ถ้ามันแตกปั๊บมันก็ตกลงมาครบสามลูกพอดี ก็จังหวะนี้ก็กินเกลือกันตามระเบียบนะ เงียบเหงากันไปนะ แล้ววายมาจังหวะนี้ถึงหรือเปล่าไม่ได้ อื้อหือ คุณไม่ได้ไปต่อว่ะ อะไรสองตัวนะ คุณไม่ได้ไปต่อ แต่ scatter คุณได้ไปต่อว่ะ เออ เอาเรื่องอยู่ มา เปิดหัวมาที่วายหนึ่งตัวกับสองกลม แล้วก็สามดิ อืม ดูสามโคตรสวย อืม ไม่ถึงว่ะ ขอสามโม่ไม่ได้ เกลือไปอีกหนึ่ง เอ้ย รอบนี้ไม่เกลือว่ะ แล้วก็อะไรต่อไม่มี ไม่ อุ้ย มีห้ากลมว่ะ สวยจัดเลย แล้วก็ อุ้ย ดู สองขีด ถ้าสองขีดเข้านะ ช่องสองน่ะ เอ้ยห้าขีดมาจังหวะนี้แล้วก็เหงาตามระเบียบนะโอ้โหอย่าแตกเดียวแล้วก็หายดีวะหลอกให้อยากแล้วก็จากไปวะเออแบบแตกหนักๆดิ เอ้ยหนึ่งแล้วแล้วก็ห้ามาเอ้ยสองก็ได้สามดิสาม สามขอสามขอเอ้ยห้ายังอยู่ขอสามละโอ้โหดูสามโคตรเยอะ สามไม่มาช่องแรกโอ้ยที่เด้อขาดอยู่แค่นั้นเลย โอ้ ถ้าซื้อขี้มูกบ่อยขออภัยนะมันจริงๆไม่ใช่ไม่ได้มีอะไรหรอกรู้สึกแบบคัดจมูกก็เฉย ไม่ได้มีขี้ของขี้มูกอะไรหรอกแค่แบบฮึบ ช่วงนี้ปอดไม่ค่อยดีนะสงสัยต้องได้สูบ ต้องได้สูบสักหนึ่งทีแล้วก็สูบอีกสักสองที สูบสักสามสามทีก็ได้สูบสักสี่ทีก็ได้ เอ้ยถึงเฉยห้าทีปอดสุดท้ายอืมไม่แตกกูคิดแล้วไอ้เหี้ย มันแตกน้อยไงมึงไหลแต่มึงแตกน้อยที่เอ้ยโอ้อะไรวะ อืมร้อยเจ็ดสิบสามมาถือว่าได้อยู่มะ
嘿嘿，极品哦！
มากับเบ็ดสิบบาทของเรานะ กับเบ็ดสิบบาทของเรา อย่าเหงากันก็เป็นพอนะ ห้าขีด ห้าขีดช่องสาม โอ้ไอทิศโอ้ไอทิศ พอปรับเป็นเบ็ดสิบเองอย่าเกลือบ่อยนะเว้ย เกลือบ่อยมันไม่ดีนะไอทิศเองรู้ไหม ถ้าเองเกลือบ่อยเองจะขาดทุนนะ ถ้าเองเกลือบ่อยเองจะได้เติมเข้าไปอีกเออภาษาจีนสวยห้า โอ้ยห้าขีดห้าขีดโอ้ ดูห้าขีดโคตรเยอะเลย ทำไมห้าขีดมันไม่แตกวะมาสักทีเนี่ยเออดู โอ้โห เอ้ย ไม่ไหลวะสาแตกทั้งที แตกทั้งทีไหลให้พี่หน่อยก็ไม่ได้นะ ไอ้หนุ่มไอ้ลูกรักโอ้ไอ้หนุ่มเอ้ยแต่ช่วงนี้มาจองก็เป็นลูกรักผมเลยนะ รู้สึกว่าแบบเออ เล่นมาจองดีกว่าวันนี้มาจองวันนี้มาจอง โอ้ย แคปเตอร์ อะไรอะไรก็มาจอง หรือแบบ อยากลองกลับไปเล่นมงเล่นแมวดูอยู่นะแต่ว่าไม่กลัวมันจะไม่ไหลได้ขนาดนี้ดูดิโอ้โหสี่ร้อย แปดสิบเก้า ไปเล่นแมวกลัวมันคูณจังตังไม่จ่ายเหมือนเดิม แต่นานๆทีนะเดี๋ยวรอดูก่อนรอดูว่า เกมแนวโน้มเกมไหนมันมาค่อยไปเล่นเกมนั้นดีกว่า อืม เอาแบบนั้นดีกว่า บางทีบางทีมาจองแม่งก็ไม่ได้เล่นได้ทุกวันหรอกมันก็มีวันเสียของมันแหละ แต่ไม่ใช่วันนี้ ไม่ไม่ใช่วันนี้ห้า ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาทโอ้โหสวยอ่ะ มาหวายคูมาจังหวะนี้โอ้แตกน้อยเกิน สองเออถึงไม่วายโอ้โหดูภาษาจีนโคตรเยอะ โอ้เสียดายทำไมไม่แตกว่าภาษาจีน อืมอือหือวายได้ใช้อะไรโอ้วายก็ไม่ได้ใช้อะไรเลย โอ้ไหลหน่อยก็ไม่ได้ อืมขออนุญาตปรับเบ็ดแล้วกันนะไปที่สี่สิบเลยดีกว่ามาจังหวะนี้นะอืมแตกหนักไปหนึ่งที หนักก็เหี้ยแล้วมือกูนี่แหละหนักแล้วไอ้เหี้ย เบ็ดสี่สิบแตกยี่สิบเนี่ยโอ้เจริญพรโคตรคุ้มทุนมาจังหวะนี้วายสองตัววายสามตัวเลยพูดผิดเออ โอ้แต่ ไหลไหมมีไหมยังมีให้กระตุกจิตกระชากใจอยู่ อืม เนี่ยฟังธรรมะบ่อยไงธรรมะกระตุกจิตกระชากใจไงโอ้โหพูดแล้วไม่ฟังไงทิศ อืมโอ้โห ขึ้นมาพันแล้วแต่ ทำไมมัน หลงเหลงหลงเหลงอย่างว่าสักทีดินะเบ็ดสี่สิบแต่สักทีดินะ สักทีดินะ อือหือ หรือเป็นกับเวลาเราก็เล่นเวลาเดิมนี่หว่าหัวคงหัวค่ำ หรือมันหัวควย เอ้ย จังหวะหนีไหลแล้วมีอีกไหมโอ้โหยังไม่มี อืมนี่ขนาดไม่มีวายนะเมื่อกี้แต่ก็ไหลอยู่นะ เออนี่แหละวายอย่างนี้มาก็ยังไม่ไหล ก็เหมือนเดิมนะแต่แค่ครั้งเดียวได้เสียวแล้วก็จากไปนะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ เฮ้ยวายมาจังหวะนี้ภาษาจีนหนึ่งทีสองขีดมาหรือเปล่าสองขีดไม่มานะสี่เหลี่ยมก็ไม่มา โอ้ยทิศเอ้ยจะเงียบเหงาป่าช้าอะไรขนาดนั้นสักนิดสักหน่อยเออดีดิสักนิดสักหน่อยสักนิดสักหน่อยดูสักนิดสักหน่อยดู โอ้โห มาแบบบึ้มบั้มให้มันได้ลุงได้ลุ้นหน่อยเถอะโอ้ไม่ใช่มาแปะเดียวหายแปะเดียวหาย โอ้โอ้โห โอ้โหอีกสองลูกทำไมไม่ลงมาวะ โอ้โห นี่อีกสองลูกโอ้ถ้ามึงตกลงมานะดูกว่าจะมานะกูทุนทุนกูเหลือเจ็ดร้อยไอ้เหี้ย แตกยากแตกเย็นแตกยากแตกเย็นสองมาจังหวะนี้สามโอ้โหสามสามโคตรเยอะไอ้ที่เลยสามช่องแรกอะทำไมไม่มีไม่มีมาสักตัวเลย โอ้ว้าวไปละ เกลือโอ้รอบนี้ไม่ว้าว ยังได้อยู่ยังได้อยู่จังหวะนี้แล้วก็ห้า ห้าโอ้ยไม่มีคู่อยู่ดี ต้องสามถึงจะได้ โอ้อีกสองไม้เอ๋ยวายคู่จังหวะนี้มีอะไรให้อืมดูตั้งแต่มาจังหวะสามช่องแรกถึงสามช่องแรกโอ้ดูสาม โอ้ถ้าสามมานะระเบิดเลยไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมสามไม่มาวะ โอ้รอบสุดท้าย เอ้ย ไหลดิไหลดิไหลไปอีกดิห้าช่องสองอืมห้ากลมทำไมไม่มาวะ หนึ่งพันสองร้อยนะสองร้อยยี่สิบ ก็ได้อยู่นะแต่ได้ไม่ค่อยมากว่ะแต่เบ็ดตั้งสี่สิบโอ้โห ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีวะเนี่ย ดูเมื่อกี้ค่อยล่อหรอกว่าจะปั่นแตกมาได้ขนาดนี้ ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่าทุกคนเราไม่ควรโลภมากนะก่อนที่เราจะไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย อืม หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีเกมใหม่แนวทางการเล่นใหม่หรือผมเล่นวิธีไหนมีสูตรมีอะไรที่ผมจะจะทำคลิปมากันให้ได้กันให้ได้ดูกันนะทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again yesterday สวัสดีครับผม